โย่ก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็พบกันอีกแล้วเนาะกับช่อง Xanooker ฮะผมนุกนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะก็จะเป็นคลิปรีวิวของเล่นให้ดูกันอีกแล้วนั่นเองนะครับผมมารีวิวกันแบบต่อเนื่องกันเลยนะฮะหลังจากที่คลิปที่แล้วเนาะได้แบบรีวิว Dragonic ใน Wonder Ride Book ไปใช่ไหมวันนี้เนี่ยก็จะมาทำการรีวิวสิ่งนี้เลยฮะ ทาดา กล่องใหญ่มากนะฮะใหญ่แบบตอนแรกไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้นะครับผมคือแบบพอไปเห็นที่ร้านเนี่ยมันแบบใหญ่ขนาดนี้เลยเหรออะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมคือแบบตกใจนิดนึงใหญ่กว่าที่คิดเอาไว้มากจริงๆนะฮะก็โอเคสิ่งที่ผมอาจจะมารีวิวให้ดูในวันนี้เนี่ยนะครับผมนั่นก็คือ Dx Dragonic Booster and King Lion Booster นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมที่มาในรูปลักษณ์ของสายรัดข้อมือประมาณนั้นเลยนะครับผมก็จะเป็นอุปกรณ์ประจำตัวของ Mask Rider Saber ร่าง Dragonic Knight นะครับผมแล้วก็ของ Mask Rider Blaze ร่าง King Lion Daisenki นั่นเองนะฮะก็สำหรับตัวกล่องนี้เนาะก็จะมีแบบหัวเอาไว้สำหรับเปลี่ยนมาให้นั่นเองนะครับผมซึ่งหัวแรกก็จะเป็นหัวของมังกรแล้วก็หัวที่2เนี่ยก็จะเป็นหัวของสิงโตนั่นเองนะฮะก็ไม่จำเป็นต้องแบบไปซื้อแยกให้วุ่นวายนะครับผมก็1กล่องเราก็จะได้หัวมาเลย2หัวนะฮะเอามาเปลี่ยนเล่นกันได้แบบสบายๆกันเลยทีเดียวนั่นเองนะฮะก็นี่ก็จะเป็นตัวภาพหน้ากล่องนั่นเองนะครับผมและเมื่อเราหันข้างมานะครับผมเราก็จะเห็น Mask Rider Blaze ร่าง King Lion Daisenki ยืนอยู่แบบสวยงามตระหง่านมากเลยนะฮะก็นี่ก็จะเป็นร่างอัปเกรดของ Mask Rider Blaze นั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้ตัว Wonder Ride Book เนี่ยก็ยังไม่ได้วางขายเนาะก็ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยกำหนดวางขายก็น่าจะอาทิตย์หน้านะครับผมเมื่อเราหันมาดูอีกด้านหนึ่งแบบนี้นะครับผมอีกด้านหนึ่งเนี่ยข้างกล่องก็จะเป็นภาพของ Mask Rider Saber Dragonic Knight นั่นเองนะครับผมก็อย่างที่ได้บอกไปในคลิปที่แล้วเนาะคือแบบเป็นร่างที่แบบซูบาราชิมากนะครับผมซูบาราชิในหลายความหมายทั้งดีไซน์ทั้งWonder Ride Book ทั้งนู่นนี่นั่นแสงสีเสียงคือแบบชอบมากนะฮะถึงตัว Wonder Ride Book มันจะไม่มีแสงก็เถอะนะฮะและนี่ก็จะเป็นภาพของด้านบนกล่องนั่นเองนะครับผมก็จะมีหัวมังกรแล้วก็หัวสิงโตอยู่นั่นเองและนี่ก็จะเป็นรูปคู่ของ Mask Rider Saber แล้วก็ Mask Rider Blaze นั่นเองนะครับผมก็ถือได้ว่าทั้งสองคนเนี่ยนะครับผมได้ร่างอัปเกรดที่ดีไซน์เท่กินใจมากจริงๆนะฮะและนี่ก็จะเป็นภาพของด้านหลังกล่องนั่นเองนะครับผมก็มีวิธีการเล่นเขียนต่างๆเอาไว้กำกับเอาไว้มากมายนะครับผมก็เดี๋ยวเอาไว้ไปดูพร้อมๆกันในหลังจากนี้เลยแล้วกันเนาะโอเคนะก็สำหรับของเล่นชิ้นนี้เนาะก็ใช้ถ่านกระดุม LR44 ทั้งหมด2ก้อนนั่นเองนะครับผม เอาละฮะสิ่งที่จะแถมมาให้ภายในกล่องนั้นก็จะมีตัว grip ตัวสายรัดข้อมือ ตัว Dragonic Head และก็ตัว Lion Head นั่นเอง เอาละนะครับผมก็อันดับแรกก็มาเริ่มจากการรีวิวเจ้าตัว grip นี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น main หลักของของเล่นชิ้นนี้เลยก็ว่าได้นั่นเองนะครับผมซึ่งเสียงทั้งหมดเนี่ยก็จะดังออกมาจากเจ้าตัวนี้เพียงตัวเดียวนั่นเองนะครับผมซึ่งอุปกรณ์อื่นๆเนี่ยก็เป็นได้แค่ของประดับนั่นเองนะครับผมก็ตัวหลักจริงๆคือตัวนี้นะฮะรักษามันให้ดีๆนะครับผมก็อย่าทำพังอย่าทำนู่นนี่นั่นอย่าทำอะไรมันแรงนักนะครับผมก็เบามือกับมันหน่อยนะฮะนี่ก็จะเป็นตัว detail คร่าวๆนะครับผมก็ถือว่าสวยสดงดงามเลยนะฮะ นะครับผมดูรอบๆแบบนี้ ตรงนี้ก็จะมีปุ่มนู่นนี่นั่นอะไรก็ไม่รู้ยัวเยอะเต็มไปหมดเลยนะครับผมและเมื่อเราพลิกมาดูด้านล่างนะครับผมก็จะมีรูปลักษณ์เป็นประมาณนี้นะฮะตรงนี้จะมีฝาฐานอยู่นะครับผมและตรงนี้ก็จะมีที่เสียบกั้นฐานอยู่เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมก็เหมือนกับตัวของเล่นดาบทุกๆชิ้นเลยนั่นเองนะฮะและตรงที่จับด้านล่างเนี่ยนะครับผมก็จะมี read mark ซ่อนอยู่นั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนว่ามันสามารถเอาไปเล่นกับตัว Seiken Sword Driver ได้นั่นเองนะฮะแล้วก็ตรงด้านจับตรงนี้นะฮะก็จะมีอักขระของ Mask Rider Saber สลักเอาไว้อยู่นั่นเองนะครับผมซึ่งสลักเป็นคำว่านิกิลุหรือที่แปลว่าจับถือนั่นเองนะครับผมก็คือให้เราจับด้านจับตรงนี้เนาะอารมณ์ประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับผมจะมีสวิตช์เอาไว้ใช้สำหรับเปลี่ยนโหมดอยู่นั่นเองนะครับผมสมมุติว่าถ้าเราอยากจะเล่นหัวสิงโตใช่ไหมก็ให้เราสับสวิตช์มาทางด้าน B แต่ถ้าหากว่าเราอยากจะเล่นโหมดแบบมังกรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมนะครับผมเราก็สับสวิตช์ไปทาง A นะครับผมก็อารมณ์ประมาณนี้เลยแต่ถ้าเราไม่อยากจะเล่นโหมดไหนสักโหมดหนึ่งเนี่ยนะครับผมก็ให้เอาสวิตช์เนี่ยมาไว้ตรงกลางแบบนี้ นั่นเองนะครับผมเอาละฮะก็ลองมาเล่นดูกันก่อนเลยแล้วกันเนาะอันดับแรกดึงที่กั้นฐานนี้ออกปุ๊บ อันดับแรกลองสับสวิตช์ขึ้นบนก่อนเลยแล้วกันแบบนี้ Dragonic Booster นั่นเองซึ่งตอนนี้ก็เป็นโหมดของมังกรแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งอันดับต่อไปเนี่ยเราก็แค่นำหัวมังกรตัวนี้มาแปะด้านบนก็เสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยเลยและหากว่าเราลองสับสวิตช์ลงด้านล่าง King Lion Booster ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็ให้เรานำหัวของตัวสิงโตนี้มาแปะด้านบนนั่นเองนะครับผมเพื่อเพิ่มอรรถรสในการเล่นนั่นเองนะฮะอันดับแรกนะครับผมก็มาเริ่มจากวิธีการใส่สายกันก่อนเลยแล้วกันก่อนอื่นให้ตั้งเจ้าตัว booster ในรูปลักษณ์แบบนี้นะครับผมแล้วก็นำสายของมันมาแบบนี้นะครับผมให้อยู่ในรูปลักษณ์แบบนี้นะไอ้ที่มันเป็นแบบขีดที่มันเป็นแบบก้อนนูนๆเนี่ยนะครับผมให้ตั้งอยู่ในรูปลักษณ์แบบนี้เลยแล้วก็เสียบเข้าไปอึ๊บ ชึบ และตรงนี้มันก็จะติดๆหน่อยๆนะฮะผมแล้วก็พยายามดันมันเข้าไปอึ๊บ แล้วมันก็จะล็อกกับตรงนี้พอดีเป๊ะๆเลยนะครับผมจากนั้น เราก็ปิดมันแบบนี้เลยอึ๊บ ตึ๊ดตึ๊ด ปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็อึ๊บ อารมณ์ประมาณนี้นะครับผม ก็ จะได้ประมาณนี้เลยเมื่อตอนที่แบบอยู่ในตรงข้อมือเราเนาะคือจริงๆก็ต้องเอาข้อมือมาใส่แหละนะครับผมแต่เนื่องจากตอนนี้มันถ่ายวิดีโออยู่เนาะมันอาจจะแบบขยับไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับผมก็ขอสาธิตให้ดูในรูปลักษณ์แบบนี้ไปก่อนละกันนะครับผมเอาละฮะคราวนี้เราก็ลองนำตัวหัวมังกรเนาะนะครับผมมาเสียบกับเจ้าตัวฐานกริปตรงนี้ดูนะฮะซึ่งวิธีการเสียบนะครับผมเราเห็นรูตรงนี้ไหมนะฮะตรงนี้จะมีช่องอยู่ซึ่งช่องตรงนี้เนี่ยให้เราเสียบเข้ากับตัวแท่งตรงนี้ของตัวกริปนั่นเองนะครับผมตรงนี้นะเห็นไหมว่ามันจะโยกได้ตึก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 แล้วก็ทั้งสองด้านตรงนี้นะครับผมมันจะมีตัวล็อกอยู่เห็นไหมแบบนี้นะนี่คือตัวล็อก ซ้ายขวาเลยนะฮะซึ่งตัวล็อกตรงฐานของมันเนี่ยนะครับผมมันก็จะมีเอาไว้ใช้สำหรับตรงนี้ใช้สำหรับแท่งตรงนี้นะฮะ สองแท่งแบบนี้เลยก็วิธีการใส่นะครับผมก็ง่ายๆเลยนะฮะคือจับเอาทั้ง3อย่างนี้เนี่ย1 2 3มาประกบกันกับตรง1 2แล้วก็3นะครับผมให้มันพอดีกันนั่นแหละนะฮะแล้วเราก็สามารถเสียบเข้าไปได้แบบง่ายดายนะครับผม และเราก็กดหัวมันลงมา ทอดอนี่ก็จะเป็นแบบประกอบแบบเสร็จสมบูรณ์แล้วนั่นเองนะฮะก็สวยสดงดงามนะครับผมหลายๆคนก็มีความเห็นว่ามันเหมือนกับตรงข้อมือของริวคินะครับผมซึ่งมันก็อารมณ์ประมาณนั้นแหละนะฮะก็เจ้าตัวนี้เนาะนะครับผมก็น่าจะมีแรงบันดาลใจมาจากมาสค์ไรเดอร์ริวคิอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับผมก็นำมาพัฒนาต่อยอดอะไรมากขึ้นประมาณนั้นนะฮะก็สำหรับเจ้าตัวหัวนี้เนาะนะครับผมสิ่งที่ผมเห็นครั้งแรกตอนที่เห็นดีไซน์ของมันเนี่ยผมนึกถึงเจ้าตัวสัตว์หางของการะสัตว์หางหนึ่งหางที่เคยสถิตอยู่ในตัวการะแม่ก็ตัวคุรามะใช่ไหมที่เป็นจิ้งจอกเก้าหางที่อยู่กับนารูโตะนะครับผมเห็นครั้งแรกเนี่ยผมนึกถึงไอ้2ตัวนั้นอันดับแรกเลยคือดวงตามันเนี่ยมันอารมณ์ประมาณนั้นเลยอะนะครับผมเหมือนแบบพวกสัตว์หางอะตอนแรกก็ไม่หนึ่งหางก็เก้าหางอะสักหางนี่แหละนะครับผมสำหรับเจ้าตัวหัวเนี่ยก็อันดับต่อมาก็มาลองเล่นกันดูเลยแล้วกันเนาะอันดับแรกถ้าจะเล่นในโหมดมังกรนะครับผมให้เราดันสวิตช์ไปทางขวาถ้าจะดูจากมุมนี้เนี่ยนะฮะก็ให้เราดันสวิตช์ขึ้นไปข้างบนนั่นเองนะครับผมโอเคเปิดสวิตช์ ก็มีแต่เสียงนี่แหละนะฮะก็ไม่มีแสงสีแต่อย่างใดนะครับผมก็อาจจะดูเงาๆหน่อยนะฮะก็ไม่เป็นไรโอเคอันดับแรกถ้าเราจะเปิดปากนะครับผมให้เรากดสวิตช์ตรงนี้ ตึ๊บ น้องก็จะอ้าปากออกมาแล้วนั่นเองนะครับผมจากนั้นเนี่ยให้เราทำการนำ Wonder Rare Book นะครับผมเสียบเข้าไปในปากน้องให้น้องกินเข้าไปก็ให้เราหันหน้าแบบนี้เนาะหันก้นเนี่ยเอาก้นของ Wonder Rare Book เนี่ยเสียบเข้าไปตรงปากนะครับผมโอเคนะเสียบปุ๊บ หุบปาก จากนั้นกดสวิตช์ ก็จะอารมณ์ประมาณนี้เลยนะฮะ จะบอกว่าเจ้าตัวหัวนี่เนี่ยนะครับผมมันเป็นอุปกรณ์ที่เป็นระบบเสียบอย่างเดียวนะฮะ ไม่มีระบบสแกนแต่อย่างใดนะครับผม ซึ่งไม่ว่าเราจะนำบุ๊กไหนเสียบเข้าไปเนี่ยนะครับผมมันก็จะมีแค่เสียงเดียวโดดๆเลย ซึ่งที่มันจะต่างออกไปเนี่ยนะครับผมก็จะมีแค่เสียงพูดชื่อหนังสือของ Wonder Life Book ที่มันมีอยู่ในตัวของ Wonder Life Book เองอยู่แล้วเนี่ย ก็ลูกเล่นมันก็จะมีแค่ประมาณนี้เนาะนะครับผมไม่ว่าเราจะนำหนังสือเล่มอื่นๆมาเล่นยังไงนะครับผมเสียงที่มันจะออกมาจากตรงนี้ก็จะมีแค่เสียงเดียวที่เป็นแบบเสียงรันยาวอย่างเดียวเอาละฮะจากนั้นก็ลองมาเล่นกันยาวๆเลยนะแบบนี้ปึ๊บ กินเข้าไป นะครับผมซึ่งมันก็จะตันอยู่แค่ 3 reading หรือก็คืออ่านได้แค่3ครั้งนั่นเองนะครับผมไม่เชิงอ่านอ่ะมันเสียบได้แค่3ครั้งนั่นเองนะครับผมเอาละฮะจากนั้นเราก็ลองอ่านนำพี่ใหญ่คนนี้มาลองเล่นดูเลยแล้วกันซึ่งการที่เราจะนำพี่ใหญ่เนี่ยมาเสียบเข้าไปในปากของน้องเนี่ยนะครับผมก็ดูเหมือนเราจะต้องจับน้องอ้าปากกว่านี้นิดนึงนะฮะแบบนี้นะก็คือกด1ครั้งน้องก็จะเปิดปากใช่ไหม น้องก็จะเปิดปากแค่นี้ซึ่งแน่นอนว่าเราก็จะเสียบเข้าไปไม่ได้ให้เราง้างปากของน้องแบบนี้อีกครั้งหนึ่งคือโอเคประมาณนี้แหละนะฮะอาจจะดูน่ากลัวไปนิดนึงนะครับผมเราก็ลองนำพี่ใหญ่เนี่ยมาเสียบเข้าไปกันเลยแล้วกันโอเคนะ ปึ๊บ จิ้มปึ๊บ จัดไปเฮีย ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ซึ่งถ้าถามว่าก็ถ้ามันสแกนไม่ได้แล้วทำไมเสียงของ Wonder Ride Book เล่มเล็ก กับเสียงของ Wonder Ride Book เล่มใหญ่มันถึงไม่เหมือนกันตอนที่เราเสียบเข้าไปนะครับผมก็จะบอกว่ามันจะมีกลไกเล็กๆน้อยๆอยู่นั่นเองนะฮะซึ่งเวลาเรานำ Wonder Ride Book เล่มเล็กใช่ไหมนะครับผมเสียบเข้าไปแล้วเนี่ยปุ่มด้านล่างนะฮะปุ่มสีดำๆตรงนี้นะฮะปุ่มสีฟ้าตรงนี้ ปุ่มสีฟ้าตรงนี้เนี่ย1 2 3 4นะครับผมประมาณ4ปุ่ม ปุ่มทั้ง4มันจะโดนกดไปพร้อมๆกันเลยนั่นเองนะครับผมเวลาเรานำWonder Ride Book เล่มเล็กนี้ใส่เข้าไป ก็จะทำให้มีเสียง one reading two reading three reading อะไรก็ว่ากันไปเนาะมันก็จะรันยาวต่อเนื่องมาให้เราเองนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าหากว่าเรากดแค่3ปุ่มเนี่ย1 2 แล้วก็3ตรงนี้นะฮะแต่เราไม่กดปุ่มด้านล่างตรงนี้นะมันจะมีเสียงที่เป็นแบบเสียงลักษณะเฉพาะตัวของเจ้าตัว Wonder Ride Book เล่มใหญ่นี้แทนนั่นเองนะครับผมซึ่งเมื่อเราลองพลิกมาดูด้านล่างของ Wonder Ride Book เล่มใหญ่แล้วเนี่ยนะครับผมเห็นไหมตรงนี้มันจะมีช่องอยู่ ซึ่งไอช่องนี้เนี่ยนะครับผมมันจะเป็นช่องที่เป็นแบบหลบหลีกเจ้าตัวปุ่มด้านล่างตรงนี้นะครับผมเพราะว่าช่องตรงนี้เนี่ยนะครับผมมันเว้นระยะห่างกับไอตรงปุ่มด้านล่าง เวลาเสียบเข้าไปมันเลยไม่โดนปุ่มด้านล่างนั่นเองนะครับผมก็เลยทำให้กลไกอีกอย่างหนึ่งเล่นเสียงอีกอย่างหนึ่งแทนนั่นเองนะครับผมก็หลักการประมาณนี้เลยนะฮะเอาละฮะคราวนี้ก็ลองเปลี่ยนมาเป็นหน้ากากสิงโตดูบ้างละกันก่อนอื่นถอดเจ้าตัวหัวนี้ออกก่อนนะครับผมซึ่งวิธีการถอดเนี่ยผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่อะเนาะนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีวิธีอื่นที่มันง่ายกว่านี้ไหมนะฮะแต่เท่าที่ผมไปทดลองมาเนี่ยนะครับผมก็รู้สึกว่าวิธีนี้น่าจะดูโอเคสุดแล้วนะฮะก็คือดันมันออกเองเลยนั่นเองนะครับผมก็ค่อยๆดึงค่อยๆดันมันออกมานะครับผมก็ แบบนี้นะ เอาละฮะ อันดับต่อมาเราก็สับสวิตช์ไปด้านตรงข้ามกับตะกี้เนาะนะครับผมเพื่อเปลี่ยนจากโหมดมังกรเนี่ยมาเป็นโหมดสิงโตนั่นเองนะครับผมแบบนี้นะ ครับผมตอนนี้ก็กลายมาเป็นโหมดสิงโตแล้วเรียบร้อยเลยนะครับผมแค่ทำการสับสวิตช์แค่อย่างเดียวนั่นเองนะฮะง่ายๆเลย จากนั้นเปิดปากน้องออกมาเลยครับผมกดจึ๊บ แล้วก็ใส่ Wonder Ride Book เข้าไป อึ๊บ กดปุ่มนี้ ต่อเลย เอาล่ะนะครับผมต่อมาเราก็จะลองนำตัว Dragonic Knight เนี่ยนะครับผมมาเล่นคู่กับเจ้าตัวหัวสิงโตนี้ดูกันเลยแล้วกันโอเคนะอันดับแรกเปิดปากน้องมา ง้างปาก ชึบ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับเจ้าตัว booster นี้นะฮะก็สำหรับผมเนาะก็ รู้สึกว่าลูกเล่นมันก็จะดูแลดูน้อยไปหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีระบบสแกนนะเนาะนะครับผมแล้วก็เป็นแค่ระบบเสียบแล้วก็มีแค่เสียงทำให้ตายอย่างเดียวเล็กๆน้อยๆเลยแต่ก็โอเคหน่อยตรงที่ว่าบันไดเนี่ยแถมหัวสิงโตกับหัวมังกรมาให้ทั้งสองหัวภายในกล่องเดียวกันนะครับผมก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อแยกมากมายให้เปลืองตังค์นะฮะก็ดีแค่ตรงนี้นะครับผมแต่สำหรับผมก็ยังคิดว่าลูกเล่นมันก็ยังดูน้อยไปอยู่นั่นเองนะครับผมก็ทุกคนคิดเห็นกันยังไงนะครับผมก็ลองมาเม้นกันดูใต้คลิปนี้ดูรออ่านเม้นของทุกๆคนอยู่นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมมากมายแล้วนะครับผมก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเลยแล้วกันเนาะก็คลิปหน้าผมจะทำอะไรผมจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับผมก็เอาไว้รอลุ้นกันดูเลยแล้วกันก่อนจะจากกันไปถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ผมต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนไปแล้วจ้า วาบฟิว อึ๊บ
ジャークリード、ジャイアントモンスター。